สวัสดียามเย็นครับผม เอาเจ้าเพชรเอกออกมาเล่นบ้างครับ มีหลายคนถามหาครับ ว่าเจ้าเพชรเอกไปไหน เก็บตัวครับช่วงนี้ ตัว เตรียมเดินทางไปขอนแก่นครับผม เฉลยสองตัวครับตัวนี้ สองแต้มแล้วครับแห่พรรษาออกพรรษายังไม่ได้เอาออกเลยครับ มัวแต่ไปจับตัวอื่น ไปจับไอ้พญาไพมาเล่นครับผม ฝนเดี๋ยวตก เดี๋ยวแดดเดี๋ยวออกครับผมช่วงนี้ ไก่ก็เริ่มคึกเริ่มคึกกลับมาคึกแล้วฮะ คึกมากครับ